นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นบุญประเพณีนะครับทุกปีนะครับ เดือนสาม ขึ้นสามค่ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน หม่องนี่ศรีสะเกษที่ผ้าพี่ผ้าน้องนะครับมาบุญประเพณีแซนโดนตานะครับอยู่ที่บ้านหินนะครับ หมู่สี่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮานะมาเฮาเข้าไปในงานน้ำกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้จะพาลูกบ้านเฮ็ดหยัง
เซ็นโดนตา
ได้มือได้เว้นแล้ววะนี่
ได้มือได้เว้น
โอ้
งานยามดีมื้อนี้ละ
แป๊บเดียวหนึ่งดีหนึ่งอีกแล้ว
เดือนสาม
นะครับ
สามมือสามคำเป็นอีปู
นี่แล้วครับ
จ้ารักบ้านรักเมืองเฮา
ครับ
มือสามวันดีมือเดือนสามมือสามคำโกบมีปากหน้าโกมีก้นปีเออมือสันวันดีมือนี้เรื่องอีปูอีตารักบ้านรักเมืองเจ้าของบ้าน นี่ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเสียใจได้ความไกใจมี ให้รักษาลูกบ้านลูกเมือง
หลายโพด
หลายแล้วเด้อเนี่ยเด้อไงเกี่ยวเดือนเอาได้ตาไง
เออตอนนั้นก็ปักไปทางคุณละเด้อปัก
ของบริโภคอะไร
รักสุขรักษาคนเจ้าเกิดความสุขความสบาย
สมบูรณ์อยู่ปีนี้
สมบูรณ์
กับผู้ใหญ่ประกาศเลยเด้อเนาะผู้ใหญ่ก็ประกาศตัวหอดเวลาแล้ว
ถือมันสิไปมือได้ถือไปมือ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นบุญประเพณีนะครับทุกปีนะครับ เดือนสาม ขึ้นสามค่ำนะครับพ่อแม่พี่น้องจะมีการแซนโดนตาหรือว่าเส้นปูตานะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาไหว้ปูตาค่ะ ออกไม้สามคำเดือนสาม
ไหว้ประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะเดือนสามไหว้
นะครับ เฮาสิเจอหน้าเจอตา กันมื้อนี้นะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันนั่งมองเก่าซ้ำแม่ครับ
ดีค่ะ แม่เพจได้
เสื้อ เสื้อพ่อแม่พี่น้องมา
เชิญพ่อแม่พี่น้องมาไหว้เจ้าปู่น้ำกันด้วยค่ะ
อยู่ที่บ้านหินนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตำบลภูเงินค่ะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
หม่องนี่ศรีสะเกษ
หม่องนี่ศรีสะเกษค่ะ
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องหน้าตากะพ่อแม่พี่น้องสิมาพ่อกันนะครับมือนี่นะครับ พูดพูดพูดแวบแวบอยู่พูดคุณสุพรผิวบางฮัลโหล นี่นะครับมูตะกล่องนะครับยังว่าท่านเถ่านะครับเถ่าแต่ตะกล่องนี่นะครับ มื้อนี้เป็นจังไหน
เออมื้อนี้
พาลูกพาหลานมา
มื้อนี้มื้อดีละมาหมดบ้านหมดเมืองนั่นล่ะมาเก่งกับปู่
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดือนสามออกไม้สามคำ บ้านเมืองเย็นเป็นสุข อะไรอยู่
เป็นไงเป็นไงวันนี้ บ่เมาบ่ บ่เมาแล้วติดน้ำเขาบ่
หางมันเด้อหางมันเด้ออย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ เอออีกเมื่อกี้มือนี่
เจ็ดหกศูนย์เด้อ หางมันหางมัน
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
นะครับ ผู้ใดอยากเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้นะครับ
แอน สวยได้หกศูนย์เนาะ
นี่นะครับ พ้อกันประจำนะครับ นี่เนาะครับ
เจ็ดสองเจ็ดนี่
ตากล้องก็ยังสิได้ของฝากอีกนะครับ
ของฝากเนาะ
อีหยังนี่ของฝากนี่
อันของต้นหมา
นี่นะครับเป็นขนมประเภทนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง จะต้องเฮ็ดขนมตดหมานะครับนี่นี่นี่เจ้าของ ผู้ขุดประจำนะครับนี่นะครับเห็นอยู่ในอัน เพจในอันเฟซบุ๊กอยู่นะครับนี่ นี่นะครับเอื้อยกระลุดนะครับเอื้อยตะกล้องนี่ล่ะ
อ้าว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 
นี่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 เอาใส่ใส่ใส่
ใส่ใส่
นี่เห็นบอตะกล้องเอาเอา เอา
อันนี้ของ
เอายามามาใส่เลยครับ